โอ้หายากก็กินเลย
สวัสดีค่ะ ลูกค้าของอาเจ้ทุกๆคนเลย วันนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะ ลูกค้าบอกว่าเจ๊ครับ ส่งคอยหัวเทียนให้ผมได้ไหม4หัวนะคะ ลูกค้าจะเอาคอยหัวเทียน4หัว ลูกค้าบอกคอยหัวเทียนต้องใช้ยี่ห้ออะไรดี คอยหัวเทียนเนี่ยต้องใช้เดนโซนะคะ ถ้าใครได้ใช้เดนโซเท่ากับว่าได้ใช้เป็นของแท้ติดรถเลย รุ่นนี้ใช้ได้ตั้งแต่อันติสดูโอ 2010 ถึง 2020 เลยนะ แล้วลูกค้าบอกว่ามีลูกปืนคลัตช์อันไหนแนะนำบ้างนะคะ ยี่ห้อไหนแนะนำบ้าง ลูกปืนคลัตช์อันติส 2010 นะคะ ตัวนี้เจ๊แนะนำเป็นยี่ห้อ TRW นะคะ ทุกคน อันนี้ขายมาหลายแบบยี่ห้อแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่ายี่ห้อเนี้ยตอบโจทย์สุดแล้ว แล้วก็ราคาก็ไม่แรงนะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าอยู่ไม่ไกลมากนะคะ สั่งมาแบบนี้เจ๊ส่งฟรีให้ลูกค้าเลยค่ะ ฝากพี่ลาล่ามูฟส่งด่วนๆให้ลูกค้าเลยค่ะ พี่ลาล่ามูฟฝากส่งหน่อยนะ